เกาะวาโนะ
เออ
เนี่ย
เออ
ถ้าบิ๊กมัมมันมาเข้าร่วมด้วย ครับบิ๊กมัม บิ๊กมัมไงวะเออเนี่ยแหละบิ๊กมัม
ฮ่าฮ่าพิกมาบอก
เออเนี่ยแหละบิ๊กมัม <chuckles>
ที่ไหนมา มาแต่ว่าพูดว่าเลย นี่อะไรเนี่ย
<chuckles> เออเนี่ยบิ๊กมัมอามีนมอาบิ๊กมัมมีนม <chuckles>
นี่อะไรแต่เงือกเหรอ
เนี่ยบิ๊กมัม <chuckles> บิ๊กมัม
เอาอีก
ไอ้สัตว์
อีกแล้ว
เออเนี่ยบิ๊กมัม
นะนะนะมีนาโปเลียนด้วยข้างบนอ่ะข้างบนหัวหมวกอะ เออ
เออเนี่ยบิ๊กมัมเออเนี่ยบิ๊กมัมถือมีดมา
อ่ะ ขี่เมฆขี่เมฆได้ขี่ตัวใหม่อยู่ ตัวผู้หญิงชื่อตัวที่อะไรไม่รู้ลืมละ เออ ข้างบนหัวข้างบนหัวเป็นอาทิตย์ดวงอาทิตย์
เนี่ยนะ
เป็นซุปเป็นซุป เออ เช็ดเออนั่นแหละ เช็ดเค ถือดาบนโปเลียนอยู่ แล้วก็มีข้างล่างเป็นเมฆใหม่แล้วก็ ข้างหลังมีซุดอยู่ มีไฟจากซุด ช่วยเหลืออยู่เออ นั่นแหละ นั่นแหละคือบิ๊กมัมนั่นที่อะไรนะนั่นที่อะไรนะ
สุดไง สุดสุด
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่อันนี้ยังไม่มีในเรื่อง น่า
นั่นแหละเนี่ยถ้า
น่าจะเป็นของเปลอสเปโลไอตัวข้างล่างน่าจะเป็นของเปลอสเปโล
เนี่ยบิ๊กมัม เนี่ยบิ๊กมัมเออ
อ่า
เนี่ย เนี่ยผมคิดว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันจะต้องลุมตีลูฟี่แล้วลูฟี่ก็สภาพ
อ่า
แย่ปางตายเนี่ย
อ่า
ลงไปนอนกองกับพื้น
เช็ดเค
ลงไปนอนกองกับพื้นนะเออ แบบวิกฤตแล้วแบบทั้งทีมแบบ แย่ทั้งทีมเนี่ยทีมมันอะ ทีมมันแย่เออ
นั่นที่อะไรเนี่ย
เสร็จปุ๊บ <chuckles> อันนี้โซโลอันนี้โซโลอันนี้ <coughs> ซันจิซันจิ
จบแล้วชีวิตกู
อันนี้โรบิน
จบแล้วชีวิตกู
<coughs>
ชีวิตกูจบแล้ว
อันนี้ชอปเปอร์ <chuckles>
อ่ะอ่ะเอาเป็นเอาเป็นสมมติว่ามันไม่ขึ้นมาดีกว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่เหลือมีแค่ลูฟี่สู้อยู่คนเดียว
อันนี้บรูคอันนี้แฟรงกี้ อ่า
อ่า
ไออันนี้เป็นพื้นดินพื้นดิน
ไอ้พวกนี้เคลียร์อยู่ชั้นล่างอยู่พวกนี้
อ่ะลูฟี่แย่ ไอ้พวกนี้อยู่บนเรือ บนเรือเรือซันนี่เรือซันนี่
อ๋อเหลือตัวนี้
สิงโตเรือซันนี่
อืม มีไอ้นี่อยู่
เนี่ยเหลือซันนี่แล้วลูฟี่ใกล้แย่ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ
อ่า
นี่ปรากฏตัวออกมาดราก้อน
ดากอน ดากอนปรากฏตัวมา
เออปรากฏตัวออกมาพร้อมกับซาโบที่แม่งยืนอยู่ตรงนี้
อ่า หุย เห็นแม่ซาโบโดนจับอยู่ไหมวะ
อ้าวเหรอ
เออเอาชิบหายแล้วมึง
<chuckles>
ไอ้
พร้อมกับกองคณะปฏิวัติที่มากันตรงนี้เออ
อืม
นั่นแหละเออนั่นแหละหลายคนไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ เช็ดเค
นั่นแหละหลายคน
มาวะ
เนี่ยงอกออกมาหลายคน
เออ
เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างงี้มาช่วยไว้
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บก็จะเกิดสงครามใหญ่ การต่อสู้
อืม
ที่มารีฟอร์ดแม่งกลายเป็นเด็กๆไปเลย
อืม
ณจุดนี้เกาะ
เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าสงครามอะไรสงคราม
วาโนะ
ชื่อสงครามชื่อสงครามอะไร
เอ่อ
ผมให้คุณสิทธิ์คุณเลย
สงคราม
เอาเว้ย เอาเว้ย จินตนาการล้นเหลือ เอาเว้ย สักหน่อย
สงคราม สงครามดับเบิลใหม่
เดี๋ยวพูดใหม่เพราะกูมีสองใหม่
ใช่แล้ว <chuckles> สงครามดับเบิลใหม่ เออ มันจะเป็นสงคราม
สงครามอ่ะเอาสเปรย์
ไอ้เหี้ยสงครามไม่ใช่สิ
สเปรย์สเปรย์ก็ได้สเปรย์ก็ได้เท่ดิ เออสเปรย์ก็ได้สเปรย์ก็ได้
ในสเปรย์วะ
ไม่มีสเปรย์วะโอ้รุ่นใหม่มีสเปรย์เหรอ อันนี้ดูสีได้อันนี้ดูสี
<chuckles>
แต่พอมึงเขียนมันก็จะไม่เห็นสีแล้วเพราะตอนนี้
นี่สเปรย์
ไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันเป็นสีขาวอยู่มันก็สีดำก่อน มันก็สีดำก่อนทีหนึ่ง สีอะไรก็ได้ เออ นี่
สงคราม
สีแดงอย่างเงี้ย สงคราม มหาศึกคนชนเทพด้วย
สงครามมหาศึก
อ้าวยิงด้วยเฮ้ยไม่เกี่ยวกันดิ
ยำ ลูฟี่ นี่แหละมันต้องเป็นสงคราม
นั่นมันหยำหรือเปล่าเต้
ที่ ทุกคน เออนั่นแหละช่างแม่งที่ทุกคนจะฆ่าไอ้นี่เออ แล้ว นี่ พ่อพระ มาโปรด
ทำไมต้องเป็นสีเหลืองวะไม่เข้าใจ
มันเป็นตัวดีไงตัวดี
จานครับผมไม่เข้าใจครับทำไมต้องเป็นสีเหลืองครับจาน
มันเป็นตัวดีครับส่วนพวกเหี้ยนี่เป็นพวกชั่วเวลาอุ๊ย
อ๋อดูดิ
เอ๊ะเออ
ต้องเป็น ต้องเป็นสีม่วงฮะอ๋อ
พวกชั่วไงตัวร้าย
อ๋อ
สีโทนดำๆ
โอเค
อือ อันนี้คือกลุ่มคนที่ต้องการความช่วยเหลือต้องเป็นสีแดง
ครับอืม
คือมันกำลังจะตายอะเอาง่าย
อืม
ๆนั่นแหละผมคิดว่ามันสู้ไม่ไหวหรอกสู้สองคนเนี้ย
ครับ ครับผม
คิดว่าสงครามครั้งที่สาม
อ่าครับผม
จะต้องมีการ ลูฟี่ใกล้แพ้ไอ้นี่มาช่วยแล้วลูฟี่ก็ถอยไปอีกรอบ
อ่า
แน่นอน ถอยไปหากำลังพรรคพวกจากแชงคูดก่อน อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็กลุ่ม
อ๋อ แช
ของหนวดขาว
แชงคูดมาด้วยเหรอ ในเรือแชงคูดในเรือแชงคูดในเรือแชงคูด
ใช่ครับ <chuckles> กูจะวาดยังไงวะไอ้สัตว์
หัวมังกรแดงหัวมังกรแดงข้างหน้าเป็นหัวมังกร เออเอออย่างนั้นแหละมีเขาแล้วก็มีธง
เออ
อ่า เฮ้ย อันนี้กลางใบกลางเรืออยู่ใช่ไหมโอเค
เออ เนี่ยหัวกะโหลก
เออแล้วก็มีพาดพาดพาดตรงหน้าหัวกะโหลกเป็นสีแดง แชงคูด
อืม
เออ
นี่แหละแชงคูดเรือแชงคูดมา เขาต้องไปขอกำลังจากเรือแชงคูดมาแน่นอน
ต่อไปเป็นทฤษฎีของเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่ะ
<chuckles> ไอ้เหี้ยวาดไม่เป็นไอ้เหี้ยแกบอก <chuckles> ไม่กล้าถูก ทำไมคุณจะอะไรท่าน คุซันอย่างนั้นเหรอคุณจะเอาคุซันอย่างนั้นเหรอคุซันวาดไงวะไอ้เหี้ยตอนเป็นมนุษย์นี่
คูซันมันจะเป็นมันจะเหมือนไมเคิลแจ็คสันอะ
เอาว่า เอาว่าไอ้นี่คือคุซัน
เออ มันจะคล้ายๆคล้ายๆไมเคิลแจ็คสันอะแล้วก็ใส่หมวก เขาเรียกหมวกอะไรไม่รู้ หมวกเออหมวกทรงนั่นแหละ เออ
อืม
ไอเฮียคนกลายเป็นคน
ซัน
คูซันกลายเป็นคนจีนไปแล้ว
<chuckles> เออนี่แหละมองเป็นคุซันซะไอ้สัสเนี่ยแหละคุซันมันใกล้ตาย มันใกล้ตาย
เออ ฮะ
เออมันใกล้ตาย ใกล้ตายเนี่ยมันใกล้ตายเลือดมันออก
ไป จบเรื่องนี้ได้ลง YouTube แน่
<chuckles> เออคุซันมันใกล้ตายเลือดมันออกแต่ทีนี้
ทันจิโร่
มันก็มา
ทันจิโร่ก็มา กับเสาหลักอีกสองคน
มันต้องไปเจอหมอ ต้องไปเจอหมอ
อ๋อ เจอหมอน
เออต้องหาหมอก่อน
อ๋อ
ใช่ไหมตามที่กูเคยดูมานะ
ใช่ใช่ไปหาหมอ
หาหมอ อีหมอนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายกูก็ไม่รู้
น่าจะเป็นผู้หญิง
กูได้ฟังเขาเล่าไหม
อ่า
นั่นแหละผู้หญิงอะมาผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงอะมีนม
น่าจะเป็นเสาหลัก
มีนมผู้หญิงอะคุณหมอ ผู้หญิง ได้นำเข็มฉีดยามาใช่ปะวะหรือว่ามันแดกยาวะ
ยกก่อนมีเข็มฉีดยาด้วยวะ ไม่มีไม่มี
แต่มันมีรถไฟนะ ได้ยามา
เออไฟมาเออเป็นยาต้มเอออย่างนั้นแหละ
ยา ยา
ยา
ยากูบอกยากะโหลกไอ้เหี้ยความตายสัตว์ ยา
อะไรนั่นคืออะไร นั่นคือแมงวี่เหรอ
สัญลักษณ์ <chuckles> สัญลักษณ์ยา
อ๋อใช่ อ่า
กินไปตายแน่ยา ยาผู้หญิงยิ้มอืมยา
อ่า
แดกเข้าไปซะไอ้เหี้ย
อืม
แดก ทีนี้ มันก็มีพลัง
แล้วกลายเป็นอสูร อสูรที่เก่งที่สุด
ใช่แล้วมัน ก็เลยกลายเป็นอสูรแล้วตามก็เลยเพิ่ม มา แล้ว
เฮ้ยหกตา
แล้ว แล้วสมองแล้วสมองมันก็เพิ่มมา
เฮ้ย เจ็ดเค
สมองกี่ดวงกูก็ไม่รู้นี่สมองมันใหญ่ขึ้นสมองเพิ่มมา
อันนี้คือมูซันใช่ไหม
นะ ใช่
อืม
นายคิดถูกแล้วมันคือปูซันนี่เป็นไงยิ้มมีฟัน
เออเอออสูรมา
ตัวมันก็จะหนัก บึกบึน
เออเออเออใช่เออนามูซัน
เออบึกบึนขึ้นเป็นไง
แล้วก็จะมี
นี่
อสูรข้างครึ่ง12 คน
แล้วมันก็ฆ่าไอ้เหี้ยนี่ปึก
ฆ่าหมอ
ฆ่าหมอ
แล้วหมอก็กลายเป็นอสูร
หมอก็ตาย
<laughs> เอาจริงเหรอ
<chuckles> หมอ
แล้วหมอก็ได้เป็นคนที่ไอ้นี่
หมอ
ที่เล่นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะของญี่ปุ่นน่ะ ไอ้ที่มันไว้ดีดนิ่งนิ่งนิ่งเนี่ย ชื่ออะไรนะ
อ๋อ
นั่นแหละ
เอ ไม่รู้ <chuckles>
นั่นแหละเออนั่นแหละ
ไม่รู้
อืม นั่นแหละ
ขออนุญาตเปิดเพลงบิว
โอ้โหเปิดเพลงมาด้วย กูตัดไม่ได้ช็อตเนี่ย ต้องเพลง นี่ เป็นยังไงล่ะ สุดยอดอ้าวมีโฆษณากันไว้เยอะชิบหายแล้ว แต่กูไม่ได้ยินนะ
คุยทัก
กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยิน เออมึงได้ยินอยู่คนเดียว อ่า
นั่นแหละ โอ้ซื้อซื้อแม่
ซื้อโยคูไม่ใช่เหรอ
ซื้อแม่
ซื้อโยคูนาเลมู
นั่นแหละ
อาชิมิชิเมตาโกคุโน
ดังไป
ซึเมเท
อืม
ซึซึเมอ่า
นั่นแหละ มันเลยกลายเป็นอีป้าถือขิม
อ่า ไปไหนแล้ววะ ไปถึงไหนแล้ว
ใช่ไหม
มันอ่า
มันเลยเป็นอีป้าดีด
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ขิม ขิม
อืมคล้ายๆเออนั่นแหละ
ขิม
กีตาร์แนวนอนนั่นแหละกูจินตนาการนะ
นั่นแหละ เนี่ยแหละ มันเลยกลายเป็นอีป้าดีขิมมันนั่งอยู่นะไม่ใช่มันไม่มีขามันนั่งอยู่
ตาไม่มีตาไม่มีตาบอดตาบอด ตา ตาบอด
มันเลยกลายเป็นอีป้าถือขิม อืม
แล้วมันก็ไปล่านักล่าอสูรเสาหลักคนหนึ่งไปเป็นอสูร เป็นคนใช้
ใครวะคนไหนวะ
เป็นคนใช้ ปานปานจันทา เป็นพี่ชายของ คนที่ใช้ ปานตะวัน
ไอ้หน้าแผลปะ
เอ่อคู่มันเป็นคู่แฝดกัน
เอาเป็นว่า
อืมผมยาวๆนะ
ไอ้เหี้ยนี่แล้วกัน
ผมยาวๆ
ไอ้เหี้ยนี่แล้วกัน
ผมยาวๆแล้วก็ มีปราณ ที่เขาเล่ากันว่า อายุจะถึงอยู่ได้แค่25 ปี แล้วก็จะตาย
โอเค25
25 ปี
โอเค มาล่าไอ้เหี้ยนี่
One sun seven years old ปอมทองมีนั่นอะไรคนโดนขังอยู่ในกล่องเหรอ
นี่
ฟัก
เออ
โอ้ย
เออ เนี่ยไอ้นี่มันมาล่าไงไอ้นี่มันก็ตะโกนออกมาด้วยความอุทาน
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมูซันมาเองอันนั้นมูซันมาเอง
เอาเหรอ
เออต้องเป็นมูซันต้องเป็นมูซันมา
โอเค ไอ้เหี้ยนี่มาโอเคไอ้เหี้ยนี่มาฆ่า
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มาฆ่าไอ้เหี้ยนี่เอง
เออ
อ่า ใช่ไหมวะ <chuckles> กูก็ไม่เคยดู
ใช่ใช่ มูซันชวนมูซันชวนให้ไปเป็นไอ้นี่อสูร
อ่าโอเค อืมโอเคมูซันชวน มานี่มานี่
ถ้านาย ถ้านายอยากจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็นายจะเป็นอสูร ถ้าได้เป็นอสูรแล้วนายก็ จะไม่มีวันแก่ไม่มีวันตาย power power
เวอร์เออ
อันนี้คนละเรื่อง
นี่ก็เลยไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็เลย ฟักไป
fuck
ฟักให้มูซันไป
ต้องมีดาบด้วยต้องมีดาบด้วยต้องมีดาบด้วยจะได้เป็นนักล่าอสูร
ฟัก
อืม อืม
ดาบเป็นไง
ซื้อโยคือน้าในมือเพลงขึ้นเลย
สุดยอด ดาบนี่ เป็นไง
อืม My the power of the dark side power
ฟัก
กูไม่ใช่ กูว่าน่าจะเป็น Star Wars อะไรเงี้ยเริ่ม Star Wars
นี่คือเรื่อง
Demon
Demon
Demon Demon Demon Slayer
Slayer เขียนไงวะ
ส
<chuckles> นั่นแหละ Demon Slayer
เล Slayer ตัว R ตัวเดียวนั่นแหละ นั่นแหละถูกแล้ว
นั่นแหละนั่นคือเรื่อง Demon Slayer มันคือการ วะ เล่าประวัติย้อนหลังของมูซันนะครับประวัติ ประวัติ
ประวัติของโมซัน
มูซันนี่เป็นไง กูคงไม่ต้องเขียนชื่อผมคงไม่ต้องเขียนชื่อกำกับนะครับว่าใครเป็นใคร
นี่ ใช่ใช่
คุณคงจะดูกันออก ผมวาดออกจะเหมือน
อืม เหมือนจัดเลยแล้วเนี่ย
จะว่าไปมูซันนี่ก็หน้าตาคล้ายเฮี้ยนี่อยู่นะ
ตระกูลเดียวกันตระกูลเดียวกันเปล่า ดูดี
แค่เฮี้ยนี่ผมยาวกว่า
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีตาขนาดนี้
เออ
เนาะหน้ากลมๆเหมือนกันเลย
ใช่ใช่
จะว่าไปอีป้านี่เปลี่ยนแปลงเยอะนะ
ใช่ เป็นเยอะนิดนึง
เฮ้ยป้าไม่มีนม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันออกสื่อไม่ได้นะ
<chuckles> เฮ้ยผู้หญิงไงผู้หญิงมันต้องเป็นงั้นแหละ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวค่อยตัดจบก่อน